โอ้ ดอกไม้ที่สวน ดอกไม้ที่สวนเราก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ย จะไปขี้ใส่ดอกไม้ เอออิวแล้วเอาไปทำอะไรต่อ แล้วไป ให้ให้กับพ่อโอ้ ให้พ่อด้วย โอเค นี่พ่อมันของจะให้ สวัสดี มีของจะให้ นี่ขอบคุณ เออ เย้ ออกไปแล้ว โอ้ย ต่อไปทำอะไรต่อ ขี้ใน น้ำพุ ขี้ในน้ำพุเหรอ ขี้ในน้ำพุ เออเออบึ้งโอ้ my god เน็ต What is that? Oh my god.